ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็อยู่กับนายเท่ดูดันทมไทย Channel นะครับ อีกเช่นเคยครับพี่น้อง ครับก็มาสรุปนะครับ เกลียวดันเรา รอบนี้ผมเลิกแก้แล้วนะครับ ตัวหัวโผล่ผมก็ถอดออก ถ้าจะ ถอดหุบโผล่ออกหมดนี่ต้องเป็นสิบแปดก็ได้ครับ ตัวนี้ผมเหลือหุบโผล่ไว้ผม เอาห่างยี่สิบครับ ตัวตัวเกลียวตัวนี้ เพราะว่าปากข้างนี้มันจะยาวครับ ดันมา ข้าวก็จะเข้าช่องนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดยี่สิบครับ นี่ต่อขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ตัวที่วามันพันนะครับ เราจะต่อจากตัวนั้น กับโค้งมาตาม จะมาประจบกับ ตัวเก่าด้านนี้นะครับ เนี่ย ตัวเดิมมาจากรถครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ นี่จะมาประจบรอยเก่า ตัวนี้ผมทำสิบแปดครับ หางสิบแปด ตัวเกลียวด้านนี้ หางสิบแปดครับ ครับ หุบโผล่นะครับ ตัวนี้จะ นี่ครับ ดูตัวเริ่มนะครับ จะเหลือไว้ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านบนครับ คู่บนนี้จะถอดข้างนี้ เหลือตัวนี้ ไปอีกครับ จะมีอีกหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ จะใส่ก็ได้ครับ เอามาใส่กลับก็ได้ครับ แต่ตัวนี้จะถอด ไม่ใส่ครับ พัน ตัวนี้จะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ครับ อีกหนึ่งคู่ครับ ถอดตัวนี้ ครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวแรกครับ ตัวเริ่ม ตัวเริ่ม ถอดตัวนี้ เหลือตัวนั้น แล้วก็ คู่นี้ก็ถอดตัวนี้ เหลือตัวนี้ ฝั่งนั้นก็เดิมๆครับ ไม่ต้องถอด มันไม่พันครับ ข้างนั้น ไม่พัน ก็จะพันเฉพาะช่วงโอ้ ข้าว หมดสภาพแล้วครับ <laughs> ข้าวที่เปียกๆข้าวที่ข้าวขอบแล้วครับภาษาอีสาน <coughs> ข้าวขอบเปียกหมอกมากๆก็ไม่พันเท่าไหร่หรอกครับ ตัวคอจะพันมาก สุดตัวนี้ ถอดตัวนี้ ก็ดูเอาเลยนะครับ หรือจะ แชทมาในไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้เลยนะครับถ้าท่านใด สงสัยครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ ครับ ความยาวนี่ ซื้อมาจะเป็นวงกลมแบบนี้ครับ นี่เป็นใบเกลียว ตัดครึ่งเลยครับตัด ตัดครึ่ง ใส่ฝั่งละครึ่งเลยครับ เราตัดครึ่งมาก็นี่ครับตัวตัวเดิมมันจะถึงนี้ แล้วก็มาต่อจากตัวเดิมนะครับ โค้งโค้งมา ให้โค้งมา ชิดตัวนี้เลยนะครับ เป็นสิบแปดเซน มันจะอยู่ประมาณนี้ ชิดมาตัวนี้เลยครับ ข้างนี้ก็ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมมาถึงตรงนี้เดี๋ยวก็โค้งขึ้นไป โค้งเบียดตัวนี้ แล้วก็มาเบียดตัวนี้ครับชิด เป็นสิบแปดเหมือนกันครับ สิบแปด ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้ผมเสริมขึ้นมาใหม่แล้วก็ถอดนิ้ว ผม เว้นไว้ยี่สิบครับ <coughs> ตัวเดิมมัน ยี่สิบเจ็ดครับ ผมเลยเสริมขึ้นไปอีกให้มันถึงให้มันลดเหลือยี่สิบ ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห <coughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลองกันนะครับ ผมจะเลิกแก้แล้วครับพอแล้วครับ พอใจแล้วครับแค่นี้ก็ ถือว่า ผ่านแล้วครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับไปลองกัน สวัสดีครับ